หอไทยนิทัศน์เป็นสถานที่ในการจัดแสดงประเพณีและวัฒนธรรมไทยในรูปแบบนิทรรศการถาวรที่ใช้สื่อทันสมัยและสื่อปฏิสัมพันธ์หลายชนิด เช่น หุ่นจำลอง วัตถุจำลอง สไลด์มัลติวิชั่น วีดิทัศน์ คอมพิวเตอร์ช่วยสอน ที่สามารถเลือกเรื่องที่จะชมได้ สื่อต่างๆเหล่านี้จะนำเสนอในลักษณะการถ่ายทอดความรู้แก่ผู้เข้าชม โดยผู้ชมสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง หอไทยนิทัศน์ตั้งอยู่บริเวณชั้นสอง อาคารนิทรรศการและการศึกษา ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย โดยจะจัดแสดงออกเป็นเจ็ดหัวเรื่อง คือ หนึ่ง ความเป็นมาของชนชาติไทย สอง ข้าวกับวิถีชีวิตคนไทย สาม ภาษาและวรรณคดีไทย สี่ ภูมิภาค ห้า การละเล่น หก เศรษฐกิจพอเพียง เจ็ด อาเซียน ห้องแรกจะจัดแสดงเกี่ยวกับเรื่องความเป็นมาของชนชาติไทย โดยจะนำเสนอเรื่องพัฒนาการของชนชาติไทย ตั้งแต่การตั้งถิ่นฐานในยุคก่อนประวัติศาสตร์ จนกระทั่งเป็นอาณาจักรไทยสมัยรัตนโกสินทร์ จากหลักฐานประกอบข้อสันนิษฐานต่างๆเกี่ยวกับการตั้งถิ่นฐานของชนชาติไทย ข้อสันนิษฐานประการที่หนึ่ง คนไทยได้อพยพมาจากจีนตอนใต้ และมาตั้งถิ่นฐานในแผ่นดินไทยในปัจจุบัน ได้เกิดการรวมตัวและผสมผสานกัน และก่อให้เกิดการบูรณาการ จนกลายเป็นอารยธรรมใหม่ๆตลอดมา ข้อสันนิษฐานประการที่สอง ในผืนแผ่นดินไทยได้มีกลุ่มชาติพันธุ์เดิมที่อาศัยอยู่แล้ว ซึ่งมีความหลากหลายกว่า เจ็ดสิบ กลุ่มชาติพันธุ์ มีหลักฐานทางโบราณคดีจากแผนที่ที่พบในพุทธศตวรรษที่ สิบหก และหลักฐานทางโบราณคดีขุดพบโครงกระดูกที่จังหวัดกาญจนบุรี และจังหวัดนครราชสีมา ที่นักโบราณคดีวิเคราะห์มีอายุราว สามถึงสี่ พันปี นอกจากนี้ยังได้ขุดพบเครื่องมือเครื่องใช้ในการดำรงชีวิตของกลุ่มชนชาติพันธุ์ในยุคนั้น เมื่อเกิดการรวมตัวกัน เริ่มมีการบูรณาการการผสมผสานทางอารยธรรม และมีการยอมรับอารยธรรมต่างชาติมาใช้ เช่น การแต่งกาย เครื่องประดับ อาหาร ประเพณี รวมถึงพฤติกรรมความเชื่อและศาสนา ในยุคนั้น กลุ่มชนใดที่นับถือศาสนาใด หรือนับถือลัทธิใด ก็จะมีสัญลักษณ์ของศาสนานั้นปรากฏอยู่ เมื่อมนุษย์รู้จักรวมตัวกันอยู่เป็นชุมชน มีการแบ่งหน้าที่กันในสังคม ทำให้เกิดการปกครองขึ้นในแต่ละสมัย เช่น สมัยสุโขทัย สมัยอยุธยา สมัยธนบุรี และสมัยรัตนโกสินทร์ ในสมัยสุโขทัย มีการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราช ปกครองแบบพ่อปกครองลูก เกิดการจารึก บันทึกเรื่องราวด้วยภาษาของชนในชาติ มีการประดิษฐ์อักษรขึ้นมาใช้ ในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ในสมัยนั้น ประชาชนประกอบอาชีพเกษตรกรรม ด้วยระบบการเกษตรแบบพึ่งพาธรรมชาติ การใช้ชีวิตของผู้คนในสมัยสุโขทัย มีความอิสระเสรี ในสมัยสุโขทัย ประชาชนมีความเชื่อ ทั้งเรื่องวิญญาณนิยม ไสยศาสตร์ ศาสนาพราหมณ์ฮินดู และพุทธศาสนา เมื่อกรุงสุโขทัยเริ่มเสื่อมอำนาจลง พระเจ้าอู่ทองจึงได้มีการสถาปนากรุงศรีอยุธยาขึ้นมา ปัญหาที่สำคัญเกี่ยวกับการปกครองในสมัยอยุธยา คือการแย่งชิงราชสมบัติ เนื่องจากขาดความสามัคคี และไม่มีระบบการสืบราชสมบัติที่แน่นอน ขาดประสิทธิภาพ ในสมัยอยุธยานั้นก็ได้มีการติดต่อสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศ มีการติดต่อค้าขาย ทำให้เกิดความหลากหลายทางอารยธรรม แต่ยังเป็นสมัยที่มีการทำศึกสงครามหลายครั้งหลายครา ทำให้มีการเสียกรุง แต่ในที่สุด พระเจ้าตากสินมหาราช ทรงกอบกู้เอกราช และรวบรวมไทยให้เป็นปึกแผ่น แล้วปราบดาภิเษกขึ้น เป็นกษัตริย์ ครองกรุงธนบุรีเป็นเวลา สิบห้า ปี นับว่าเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์เดียวที่ปกครองกรุงธนบุรีตั้งแต่สถาปนากรุงธนบุรีขึ้นมา เมื่อสิ้นสุดราชวงศ์ธนบุรี พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์ เป็นปฐมกษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ สร้างราชธานีใหม่ เลียนแบบกรุงศรีอยุธยา และมีความเจริญในศิลปวัฒนธรรม เศรษฐกิจ สังคม การปกครอง และวิถีชีวิตของผู้คนในสยามประเทศ ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สาม ปกครองโดยถือตามแบบสมัยอยุธยา โดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขสูงสุด ความสัมพันธ์กับประเทศตะวันตกได้ขยายตัวมากขึ้น ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ มีการทำสนธิสัญญาเบาริงกับประเทศอังกฤษเพื่อความอยู่รอดของชาติ ผลจากการทำสนธิสัญญาเบาริงทำให้สภาพสังคมไทยเปลี่ยนแปลง ทั้งในด้านการปกครอง เศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม เพื่อนำประเทศให้เจริญก้าวหน้า ตามแบบอารยธรรมตะวันตก ในสมัยรัชกาลที่ห้า ได้มีการปฏิรูปบ้านเมืองให้มีความทันสมัย ในสมัยรัชกาลที่หก ได้สานต่อพระบรมราโชบายของรัชกาลที่ห้า ในการที่จะให้ประเทศไทยได้มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตย รัชกาลที่เจ็ด ได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญ แต่ประชาชนส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยเข้าใจระบอบประชาธิปไตยมากนัก จึงเป็นอุปสรรคสำคัญในการพัฒนาระบอบประชาธิปไตยของไทยให้เป็นไปอย่างเชื่องช้าจนมาถึงปัจจุบัน ห้องที่สอง จะแสดงเรื่องข้าวกับวิถีชีวิตคนไทย ห้องนี้จะนำเสนอนิทรรศการเรื่องข้าวกับวิถีชีวิตไทย แสดงให้เห็นลักษณะการดำรงชีวิตที่พึ่งพิงและปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติของคนไทย และตระหนักถึงคุณค่าของข้าวที่เป็นปัจจัยสำคัญต่อการก่อกำเนิดวัฒนธรรมสาขาต่างๆขึ้นในสังคมไทย คนไทยบริโภคข้าวเป็นอาหารหลักตั้งแต่สมัยโบราณกาล ข้าวจึงมีความสำคัญต่อชีวิตคนไทย ไม่ใช่เพียงแต่เป็นอาหารหลักของทุกคนเท่านั้น แต่มีความสำคัญที่ก่อให้เกิดความสามัคคี การร่วมแรงร่วมใจเอื้อเฟื้อต่อกัน ในรูปแบบของวัฒนธรรมและประเพณีต่างๆ เช่น วัฒนธรรมการลงแขก โดยในฤดูการทำนาจะมีการช่วยกันปักดำข้าว เกี่ยวข้าว และนวดข้าวสลับกันไป พิธีกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการปลูกข้าว เช่น พิธีกรรมขอฝนแบบต่างๆ ได้แก่ พิธีแห่นางแมวของภาคกลาง พิธีบุญบั้งไฟของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ การปลูกข้าวส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับสภาพธรรมชาติ ดินฟ้าอากาศ บรรพบุรุษไทยมีความเชื่อว่า ข้าวมีจิตวิญญาณ และมีเทพธิดาคุ้มครอง นามว่า แม่โพสพ แม่โพสพจะเป็นผู้ปกปักรักษาข้าว และช่วยให้ผลผลิตอุดมสมบูรณ์ดี จึงมีความสำนึกบุญคุณแม่โพสพอย่างลึกซึ้ง ทำให้เกิดพิธีกรรมต่างๆ เพื่อเป็นการบูชาแม่โพสพ เช่น การทำขวัญข้าว การสู่ขวัญข้าว การสู่ขวัญยุ้ง เป็นต้น ในการปลูกข้าวนั้น จะต้องมีการเตรียมการแต่ละขั้นตอน ตั้งแต่การเตรียมดิน ไม่ว่าจะเป็นไถดะ ไถแปร การคราด ต่อไปก็จะเป็นการปลูก ซึ่งสามารถปลูกได้สองวิธี ได้แก่ การทำนาหยอดและนาหว่าน โดยการเพาะเมล็ดในที่หนึ่งก่อน แล้วนำต้นอ่อนไปปลูกในที่อื่นๆ ได้แก่ การทำนาดำ เมื่อต้นข้าวเจริญเติบโตและสุกเต็มที่ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเก็บเกี่ยว เมื่อเก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการนวดข้าว เพื่อให้ข้าวออกจากรวง และขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการเก็บรักษา ข้าวไม่เพียงใช้สำหรับบริโภคในมื้ออาหารหลักเท่านั้น แต่คนไทยยังใช้ประโยชน์จากข้าวในการทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับดูแลผิวกาย เช่น สบู่อาบน้ำ แชมพู ครีมบำรุงผิวหน้า แป้ง เป็นต้น ห้องที่สาม ห้องนี้จะนำเสนอเกี่ยวกับความสำคัญของภาษาไทยและวรรณคดีไทย ซึ่งเป็นสิ่งแสดงความรุ่งเรืองของชาติและวัฒนธรรมไทยอย่างยิ่งยงและยาวนาน ตัวอักษรไทยเริ่มต้นมาจากพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ได้ทรงประดิษฐ์อักษรไทยขึ้น เมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก โดยทรงดัดแปลงมาจากอักษรขอมหวัดและอักษรไทยเดิม และคิดอักษรไทยขึ้นใหม่ ให้มีสระและวรรณยุกต์ ให้พอใช้กับภาษาไทย และทรงเรียกอักษรดังกล่าวว่า ลายสือไทย ดังที่มีกล่าวไว้ในศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหง ต่อมาได้มีการพัฒนารูปแบบตัวอักษรเรื่อยมาในแต่ละยุคสมัย จนเป็นรูปแบบอักษรที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้ เพราะมีอักษรจึงเกิดการเขียนเรื่องราวต่างๆ ตามความรู้สึกหรือตามจินตนาการ ทำให้เกิดเป็นวรรณคดีต่างๆมากมาย ซึ่งแต่ละเรื่องก็จะมีคุณค่า สามารถทำให้ผู้อ่านเกิดอารมณ์สะเทือนใจ มีความคิดเป็นแบบแผน ใช้ภาษาที่ไพเราะ และวรรณคดีเป็นความสวยงามของภาษาที่ถูกถ่ายทอดออกมา และสื่อความหมายเป็นเรื่องราวได้อย่างสวยงาม ถ้าพูดถึงวรรณคดีคงจะนึกถึงสุนทรภู่ซึ่งได้รับการยกย่องให้เป็นกวีเอกของโลก เพราะผลงานที่มีชื่อเสียงของสุนทรภู่มีมากมายหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นนิทาน นิราศ สุภาษิต บทละคร และเสภา หอไทยนิทัศน์ จะพาไปรู้จักกับวรรณคดีที่ทรงคุณค่าด้วยภาษาไทยและเป็นสุดยอดแห่งวรรณคดี เรื่องแรกจะเป็นเรื่องพระมหาชนก เรื่องนี้สอนให้รู้เกี่ยวกับความเพียรพยายามและอุตสาหะ จะสามารถเอาชนะปัญหาและอุปสรรคต่างๆได้ เรื่องที่สอง เรื่องพระอภัยมณี ในตอนฤาษีสอนสุดสาคร ตอนนี้จะสอนให้รู้ถึงพฤติกรรมของคนว่า อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน เรื่องที่สาม เรื่องรามเกียรติ์ เรื่องนี้สอนเกี่ยวกับการให้ความเคารพเชื่อฟังต่อผู้มีพระคุณ และจะต้องมีความกตัญญูกตเวที เรื่องสุดท้ายคือเรื่องขุนช้างขุนแผน เรื่องนี้สอนให้เห็นเกี่ยวกับความรัก ความผูกพันของแม่ที่มีต่อลูก ห้องที่สี่ จะนำเสนอเกี่ยวกับภูมิภาค ซึ่งจะนำเสนอเกี่ยวกับอาหารพื้นบ้าน การแต่งกาย และลักษณะที่อยู่อาศัยของแต่ละภูมิภาค ที่สืบทอดต่อกันมาจากบรรพบุรุษ ที่แสดงออกถึงวิถีชีวิตของแต่ละชุมชน ในประเทศไทยจะแบ่งภูมิภาคใหญ่ๆ ได้เป็นสี่ภาค ได้แก่ ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคกลาง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในแต่ละภาคนั้นมีวัฒนธรรมที่เหมือนหรือแตกต่างกันไป ตามวัฒนธรรมที่เกี่ยวกับการดำรงชีวิตของคนในภูมิภาคต่างๆ ซึ่งเกิดจากปัจจัยทางภูมิประเทศ ภูมิอากาศ การประกอบอาชีพ ความเชื่อ การนับถือศาสนา การรับวัฒนธรรมจากต่างถิ่น ซึ่งสะท้อนให้เห็นวิถีชีวิตของผู้คนในแต่ละภูมิภาค วัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิต มีทั้งวัฒนธรรมด้านวัตถุ เช่น สิ่งของเครื่องใช้ การแต่งกาย อาหารการกิน ส่วนวัฒนธรรมที่ไม่ใช่วัตถุ เช่น ภาษา ความเชื่อ และศาสนา ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมของภาคใด ล้วนเป็นสิ่งที่บรรพบุรุษคิดค้น และถ่ายทอดเป็นมรดก วัฒนธรรมอาจเปลี่ยนแปลงได้ตามความเหมาะสมของยุคสมัย แต่อย่างไรก็ตาม เราควรอนุรักษ์วัฒนธรรมที่ดีงามเอาไว้ เราควรเรียนรู้ถึงวัฒนธรรมในท้องถิ่นของเรา และศึกษาวัฒนธรรมต่างชาติที่หลั่งไหลเข้ามาในดินแดนประเทศไทยในปัจจุบัน ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความรัก ความภาคภูมิใจของตนเอง รวมทั้งเรียนรู้ถึงความแตกต่างทางวัฒนธรรม และการดำรงชีวิตของผู้คนในภูมิภาคต่างๆ เพื่อให้เกิดความเข้าใจซึ่งกันและกันอีกด้วย ห้องที่ห้าจะนำเสนอเกี่ยวกับการละเล่นของเด็กไทย โดยจะนำเสนอเกี่ยวกับการละเล่นพื้นบ้านต่างๆของเด็กไทยสมัยโบราณ ที่เกิดจากการช่างคิด ช่างจินตนาการ และความสร้างสรรค์ การสังเกตสิ่งรอบตัว และการใฝ่เรียนรู้ นำมาผสมผสานเข้ากับความสนุกในแบบฉบับของคนสยามได้อย่างลงตัว เช่น การขี่ม้าก้านกล้วย โดยการเอาก้านกล้วยที่ปลูกไว้ตามบริเวณข้างบ้านหรือในสวน มาตัดในลักษณะรูปร่างที่ผอมยาวเล็กน้อย จากนั้นก็ทำรูปร่างให้เหมือนกับคอม้า ให้เด็กขี่แล้วออกวิ่ง ทำให้เด็กเกิดจินตนาการ และไม่เพียงเล่นเพื่อความสนุกสนาน แต่ยังเป็นการออกกำลังกายอย่างดีอีกด้วย การละเล่นของเด็กไทยเป็นของคู่กันมาแต่กาลครั้งไหนไม่มีใครทราบได้ แต่การเล่นก็เป็นเรื่องที่แสดงออกถึงเอกลักษณ์ของชนชาติหรือท้องถิ่น เป็นเรื่องที่ถ่ายทอดเข้าสู่กระแสชีวิต และตกทอดกันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย จนมาถึงปัจจุบัน การละเล่นนั้นมีความหลากหลาย เช่น เป่ากบ หมากเก็บ กระโดดเชือก มอญซ่อนผ้า งูกินหาง ซ่อนแอบ รีรีข้าวสาร เป็นต้น การละเล่นของเด็กไทยสมัยก่อน มีประโยชน์ในการก่อให้เกิดปฏิสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มคน และมีความหลากหลายในการใช้ภาษาในการสื่อสาร นอกจากนี้ยังมีคุณค่ามากมาย ห้องที่หก ห้องนี้จะนำเสนอหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นปรัชญาที่ชี้แนวทางการดำรงชีวิต ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ทรงมีพระราชดำรัสแก่ประสบนิกรชาวไทยมาโดยตลอด นานกว่า ยี่สิบห้า ปี ตั้งแต่ก่อนเกิดวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจ และเมื่อภายหลังได้ทรงเน้นย้ำแนวทางการแก้ไขเพื่อให้รอดพ้น และสามารถดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคง และยั่งยืน ภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์และความเปลี่ยนแปลงต่างๆ ห้องสุดท้ายของหอไทยนิทัศน์ คือห้องอาเซียน ห้องนี้จะนำเสนอเกี่ยวกับประเทศสมาชิกของสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรืออาเซียน โดยการจัดตั้งในครั้งแรกมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและร่วมมือในเรื่องสันติภาพ ความมั่นคง เศรษฐกิจ องค์ความรู้ สังคมวัฒนธรรมบนพื้นฐานความเท่าเทียมกัน และผลประโยชน์ร่วมกันของประเทศสมาชิก อาเซียนได้ก่อตั้งขึ้นโดยปฏิญญากรุงเทพเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ โดยมีผู้ร่วมก่อตั้ง ห้า ประเทศ คือ ไทย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย และฟิลิปปินส์ ต่อมาได้มีประเทศต่างๆเข้าร่วมเป็นสมาชิกเพิ่มเติม คือ บรูไนดารุสลาม เวียดนาม ลาว พม่า กัมพูชา ปัจจุบันมีสมาชิกอาเซียนทั้งหมด สิบ ประเทศ สัญลักษณ์ของอาเซียน รูปต้นข้าวสีเหลืองบนพื้นสีแดง ล้อมรอบด้วยวงกลมสีขาวและสีน้ำเงิน ต้นข้าวสิบต้น มัดรวมกันไว้ หมายถึง ประเทศสมาชิกรวมกันเพื่อมิตรภาพ และความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน สีน้ำเงินหมายถึงสันติภาพและความมั่นคง สีแดงหมายถึงความกล้าหาญและความก้าวหน้า สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ สีเหลืองหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง ตัวอักษรคำว่าอาเซียนสีน้ำเงิน อยู่ใต้ภาพรวงข้าว อันแสดงถึงความมุ่งมั่นที่จะทำงานร่วมกันเพื่อความมั่นคง สันติภาพ เอกภาพ และความก้าวหน้าของประเทศสมาชิกอาเซียน และนอกจากนี้ยังมีคำขวัญของอาเซียนด้วย นั่นคือ หนึ่งวิสัยทัศน์ หนึ่งอัตลักษณ์ หนึ่งประชาคม เพื่อเตรียมความพร้อมสู่อาเซียนที่จะมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จะถึงนี้ เรามาทราบเกี่ยวกับคำทักทายของแต่ละประเทศอาเซียนกันค่ะ ลาว สบายดี พม่า มิงกะลาบา ฟิลิปปินส์ กุมุสตา สิงคโปร์ นีฮาว เวียดนาม ซินจาว ไทย สวัสดี กัมพูชา ซัวสเดย อินโดนีเซีย สลมัดดาเซียง บรูไนและมาเลเซีย สลมัดดาตัง หวังว่าหอไทยนิทัศน์จะเป็นอีกหนึ่งแหล่งเรียนรู้ที่ทรงคุณค่า ที่สร้างบรรยากาศและมนต์เสน่ห์แห่งอารยธรรมไทย และเรื่องที่จัดแสดงในหอไทยนิทัศน์ที่บ่งบอกถึงอัตลักษณ์ความเป็นชนชาติไทย มีศิลปะและวัฒนธรรมไทยที่จะต้องอนุรักษ์ สืบทอด และปกปักรักษาไว้ ให้คงอยู่สืบไป